สวัสดีครับ พบกับกับผมเจษฎาต้นจำปา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว กินอยู่สบายคือคอนเซปต์ของตลาดสีเขียว ที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์จังหวัดอุบลราชธานี ยืนยันถึงคุณภาพและความปลอดภัยของผลผลิตที่นำมาจำหน่ายนะครับ รวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางในการพบปะพูดคุยโดยตรง ระหว่างเกษตรกรและผู้บริโภค ถึงขั้นตอนในการปลูกพืชผักต่างๆ คุณอัชราทางนาที นักข่าวพลเมืองสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เก็บเรื่องราวนี้มาสื่อสารกับเราครับ
การเลือกรับประทานอาหารปลอดสารพิษ เป็นอีกหนึ่งวิธีพื้นฐานที่จะช่วยให้เกิดสุขภาพแข็งแรง ทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอุบลราชธานี ได้เล็งเห็นว่าการจัดพื้นที่ตลาดบริเวณศาลากลางหลังเก่า เพื่อให้ผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ ได้พบกับกลุ่มเป้าหมายโดยตรง จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน นอกจากนั้นได้เชิญกลุ่มเกษตรกรจากตลาดประชารัฐ และตลาดนัดสีเขียวเข้าร่วมด้วย
จำนวนเกษตรกรที่เข้ามาทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า รายนะครับผมรวมถึงประชารัฐด้วยประมาณ สิบห้า รายก็รวมทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ รายนะครับผมเข้ามาเพื่อจำหน่ายสินค้าณวันนี้นะครับและงานนี้นะเราก็มีความคาดหวังนะฮะคาดหวังว่าเกษตรกรของเราจะมีช่องทางจำหน่าย แล้วก็เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นของประชาชนทั่วไปทั่วจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะผมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผมที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอย
แม้ว่าปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างรายได้ของอาชีพเกษตรกร โดยเฉพาะการปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเฉพาะและยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แต่ยังคงมีเกษตรกรที่เชื่อว่าสามารถสร้างรายได้ให้ตนเองอย่างยั่งยืน
เราได้อธิบายให้ผู้บริโภคใช้โดยตรง อย่างเราปลูกผักเนี่ย ถ้าเกิดถึงไม่ใช่ฤดูกาลมันเนี่ย ผักมันจะไม่ค่อยสวย เราได้บอกกับลูกค้าโดยตรงว่าผักอินทรีย์นะ เราจะให้สวยเหมือนตลาดเป็นไปไม่ได้ เราได้คุยกับลูกค้าโดยตรงว่าวิธีการปลูก วิธีการใช้จุลินทรีย์ วิธีการปุ๋ยทำปุ๋ยหมักเนี่ย ทั้งวิธีการทำทั้งวิธีการใช้ มันทำยังไงใช้ยังไง
จากการร่วมมือของหน่วยงานส่วนต่างๆภายในจังหวัด ทำให้เกิดความหลากหลายของสินค้าภายในตลาด ทั้งการจำหน่ายต้นไม้ ปุ๋ย น้ำหมักจุลินทรีย์ รวมถึงสินค้าแปรรูปจากข้าวอินทรีย์ และสินค้าแปรรูปจากสมุนไพรพื้นบ้าน ได้แก่ คุกกี้ข้าวอินทรีย์ ครีมทาผิว แชมพูสมุนไพร และสบู่จากเห็ด โดยการจัดงานครั้งนี้ ตลาดประชารัฐ และตลาดนัดสีเขียว ได้มาจำหน่ายสินค้าร่วมกับงานอุบลราชธานีเทรดแฟร์
เพราะมันดีต่อสุขภาพค่ะ เพราะว่าที่บ้านพ่อบ้านก็เป็นมะเร็งอยู่ต้องระวังเรื่องอาหารมาก บอกเลยว่าสนใจถ้ามามาจากชาวบ้านโดยตรงเนี่ยจะเข้าไปหาก่อนค่ะ ถ้าไม่ทำเองมัน ระวังยากค่ะ ได้ยินข่าวมาเยอะแยะมากขนาดติดตรายี่ห้อที่ว่าปลอดภัยแล้วก็ยังเห็นออกข่าวว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ
ผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์ ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ว่าสินค้าที่จะได้รับนั้นมีความปลอดภัยจากสารเคมี และยังเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รวมทั้งเป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพ อัชรา ทังนที นักข่าวพลเมือง สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ปัจจุบันผู้บริโภคมีความนิยมในการรับประทานอาหารที่ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับ การมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างกำลังใจให้กับเกษตรกรในการผลิตสินค้าที่ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับ คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้มากับนักข่าวพลเมืองได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีครับ